สวัสดีครับ วันนี้ เดี๋ยวจะมาสอนวิธี กันหนวดคือ เวลาเราไว้หนวดเนี่ย ส่วนมากถ้าเราไว้หนวดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะดูแก่แก่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับแต่ถ้าเรารู้จักวิธีการกันให้มันเข้ากับรูปหน้าเราเนี่ย มันจะไม่แก่ แล้วมันจะเปลี่ยนจากที่ดูแก่เนี่ยเฮ้ยดูดูเจ๋งวะ ดูเท่วะ อ่ะ ข้อควรระวังคือหนึ่งคนไว้หนวด หนวดมันจะยาวอย่างนี้ใช่ไหมครับหนวดล่างหนวดบน เราไม่ควรให้หนวดยาวลงมาปิดปากเรานึกออกไหมครับ ถ้ามันมาปิดปากเราเนี่ยมันจะดูแบบ มันมันรุงรังอะนึกออกไหมครับเวลากินอะไรมันก็จะเปื้อนใช่ไหม แล้ว หนวดชายเนี่ย ถ้าเราปล่อยให้ยาวเท่าไหร่ มันก็จะดูแก่นึกออกไหมครับ เราก็มาอุปกรณ์ก็คือเป็นกรรไกร คมๆหนึ่งอันแล้วก็มีด มีดกัน ผมจะไม่ใช้มีดโกนขนนกนะเพราะมันมันคมเกินไปกลัวบาดปากผมจะใช้เป็นมีดโกนกันคิ้วอะครับ กันคิ้วของผู้หญิงอะครับในเซเว่นมีขาย ผมจะวิธีการกันผมจะ อ่ะ ปากเห็นไหมครับมุมปากอยู่เท่านี้ใช่ไหมครับ เราควรจะกัน ให้แค่เสมอมุมปากเรานึกออกไหมครับ กันเป็นลักษณะนี้นึกออกไหมครับ นึกออกไหมครับ ผมจะกันเป็น เห็นไหมครับความจริงหนวดมันจะยาวลงมาแบบนี้ แต่ผมจะกันแค่มุมปาก เห็นไหม มันจะเป็นเส้นอย่างนี้ครับ ข้างนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหม มันก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ แล้วตรงข้างบนเราจะไม่ให้ยาวลงมาปิดปากเราก็จะกัน ตัดเป็น เห็นไหม แล้วข้างล่างเราก็ไม่ควรไว้ยาวจนเกินไปเราจะต้องดูลักษณะเรา ถ้าเราไว้เป็นคนหน้าแป้นถ้าเราไว้ยาวเนาะจะทำให้หน้าเราเรียวเหมือน เป็นรูปไข่นึกออกไหมครับเราก็ดูว่ามันเอ้ยยาวไหมถ้าเรายาวเราก็เล็ม เล็มให้เป็นลักษณะ เป็นตัว วี ครับถ้าเราเล็ม เป็นตัว วี มันก็ทำให้หน้าเราเหมือนเป็น V shape ขึ้นมานะครับ มันจะช่วยได้สำหรับคนที่หน้าแบนๆนะแล้วตรงนี้เราก็จะกันเป็น ตัว V เหมือนกันเห็นไหม เห็นไหมครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ จากการไว้หนวดแล้วดูแก่ ลองลองลองไปฝึกกันดูว่าแบบไหนจะเข้ากับหน้าเราจะทำให้เอ้ยมันเปลี่ยนจากที่มันดูแก่น่ะ ดูเท่ขึ้นมาครับผมวันนี้ก็เอาเคล็ดลับดีๆเล็กๆน้อยๆครับ คนคนไม่ไว้หนวดก็ผ่านนะแต่คนที่อยากจะรู้จักวิธี กันหนวดเนี่ยลองไปทำดูครับเออและแต่อย่าลืมนะ ผู้ชายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องกันขนจมูกเนี่ยนะตัดขนจมูกไม่สมควรที่จะมีขนจมูกแลบออกมา ผมว่ามันไม่ work ครับโอเคครับวันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆแค่นี้มาฝากครับ เดี๋ยววันหลังถ้ามันมีอะไรดีๆเดี๋ยวเอามาฝากกันบ่อยๆครับวันนี้ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ